ก่อนฟังข่าวที่น่าสนใจฝากกด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อพี่ๆจะได้ไม่พลาดข่าวที่น่าสนใจจากช่องคริปโตเทสของเรา ถ้ากดแล้วก็ไปฟังกันเลยค่ะ Flare Finance มีความยินดีที่จะประกาศว่าภาพรวมของยอดคงเหลือทั้งหมดที่ถือ SGB และ WSGB จะเกิดขึ้นทั่วโลกในเวลาต่อไปนี้ 12 ธันวาคม 2564 เวลา 10 นาฬิกา ฝั่งตะวันตกของสหรัฐอเมริกา 12 ธันวาคม 2564 เวลา 13 นาฬิกา ชายฝั่งตะวันออกของสหรัฐอเมริกา วันที่ 12 ธันวาคม 2564 เวลา 19 นาฬิกา ยุโรป วันที่ 12 ธันวาคม 2564 เวลา 22 นาฬิกา สหรัฐอาหรับเอมิเรตส์ วันที่ 13 ธันวาคม 2564 เวลา 2 นาฬิกา จีน วันที่ 13 ธันวาคม 2564 เวลา 4:30 น.ออสเตรเลีย ในขณะนี้ยอดคงเหลือของผู้ถือ SGB และ WSGB ทั้งหมดจะถูกบันทึกเพื่อรับ EXFI Token EXFI เดิมชื่อ SFLR โทเค็นการกำกับดูแลสำรองและโทเค็นการทดแทนค่าธรรมเนียมหลักที่ใช้บนแพลตฟอร์ม EXFI อัตราส่วนการกระจายคือ อัตราส่วนการแจกจ่ายจะประกาศเมื่อใกล้ถึงวันที่จำหน่ายเพื่อให้มีเวลาในการแลกเปลี่ยนเพื่อรองรับ EXFI Airdrop อัตราส่วนก่อนหน้าที่ 235 SGB ต่อ EXFI ใกล้เคียงกันแต่ไม่แน่นอนการแลกเปลี่ยนที่ไม่รองรับก่อนวันที่จำหน่ายจะถูกกลบออกจากการแจกจ่ายทำให้ผู้ถือ SGB หรือ WSGB แต่ละคนได้รับ EXFI เพิ่มขึ้นอย่างมีประสิทธิภาพการจัดสรร EXFI คืออะไร EXFI จะมีการจัดสรรดังต่อไปนี้และจะแจกจ่ายให้กับผู้ถือ SGB และ WSGB โดยตรง อุปทานทั้งหมด 110 ล้าน EXFI Airdrop 40 ล้าน EXFI ผลตอบแทนจากคลาวด์ 40 ล้าน EXFI ทุนสำรองมูลนิธิ 20 ล้าน EXFI การจัดสรรทีม 10 ล้าน EXFI ฉันจะใช้ EXFI ได้อย่างไร EXFI จะถูกนำไปใช้ในรูปแบบต่างๆทั่วทั้งแพลตฟอร์ม EXFI ได้แก่ ใช้เป็นโทเค็นทดแทนค่าธรรมเนียมใน FearX ใช้ในฟาร์มเพื่อให้ได้ผลผลิตในรูปของ SFIN บน Fear Farm ถูกใช้เพื่อสร้าง CAND บน Fear Loan ซึ่งสามารถเลือกใช้เพื่อฟาร์ม SFIN ได้มากขึ้น นอกจากนี้เมื่อผลิตภัณฑ์ที่เหลืออีก 4 รายการออกวางจำหน่าย EXFI จะถูกใช้เพื่อซื้อ NFT และเข้าร่วมการประมูลบน Fear Drop มอบให้กับกลุ่มความคุ้มครองและซื้อความคุ้มครองใน Fear Mutual โหวตให้ Fear Governance และบังคับใช้การเปลี่ยนแปลงใน EXFI ร่วมสนับสนุนช่องคริปโตเทสของเราผ่านทาง True Wallet และพร้อมเพย์ได้แล้ววันนี้ ขอบคุณที่กดติดตามคริปโตเทส